We just uh, come home after the city tour with dentist. สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้พาเข้าเมืองนะคะ ก็จะพาลูกไปคลินิกหมอฟันจะเป็นหมอฟันของเด็กนะคะ เป็นของอำเภอค่ะ ซึ่งเด็กก็จะได้รับการดูแลเรื่องฟันนะคะ จนกระทั่งถึงอายุ สิบแปด ค่ะ เรามาหยุดกันตรงที่เก้าอี้สีแดงนี่จ้า ดู สวยมากเลย เก้าอี้สีแดงนี้นะคะ เป็นเก้าอี้ของกาชาดค่ะ เนื่องจากว่าทางฝั่งขวานะคะ เป็นร้านกาชาดที่ อ่า ดูแลอำเภอนี้นะคะ ใครมีเสื้อผ้าบริจาคหรือว่างานกาชาดนะคะ เป็นงานอาสาสมัครค่ะ ก็ช่วยเหลือคนในประเทศเดนมาร์กและทั่วโลกจ้า เดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวเมืองกันนะคะ ก็อาจจะถ่ายให้ดู อ่า ระหว่างทางที่เราเดินไปคลินิกนะคะ แล้วก็ อ่า ร้านรวงต่างๆค่ะ ไปเลยจ้า ตอนนี้เราก็มีเวลานะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเรามาก่อนเวลา Now we have a little bit more time because we come one hour too too early. Then okay, let's walk here at the church.
ความเป็นมาเป็นไปของโบสถ์นี้นะคะ โบสถ์นี้สร้างขึ้นตัวตึกนะคะ สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ใช่ชื่อโบสถ์นี้นะคะ แล้วก็ต่อมาภายหลังค่ะ ได้มีการปรับปรุงมาเป็นโบสถ์ค่ะ เมื่อก่อนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ปรับปรุงมาเป็นโบสถ์ในปี หนึ่งแป แปดห้าสิบสอง ค่ะ ช่วงนี้เราพอมีเวลานะคะ เราก็จะพาเดินรอบๆโบสถ์นิดหน่อยค่ะ เดินไม่ไกลจากตัวคลินิกนะคะ จะเห็นว่าโบสถ์จะสร้างอยู่ในจุดที่สูงของ ตำบล อำเภอ หรือพื้นที่นั้นๆนะคะ เนื่องจากว่าอิทธิพลของชาวไวกิ้งในสมัยก่อนเนี่ยค่ะ
ถ้าเดินไวขอโทษตัวเนอะ And
เขา ก็
if I walk too fast,
มีความเชื่อว่าจุดที่สูงมองเห็นตะวันนะคะ
sorry.
พระอาทิตย์ ผู้ที่เสียชีวิตแล้วบรรพบุรุษนะคะ เขาก็จะนำมาฝังไว้จุดที่สูงที่สุด ควรจะได้อยู่ในที่ที่สูงสุดมีความสงบเพื่อชีวิตใหม่การเกิดใหม่นั่นเองค่ะ ตัวอิฐที่ก่อเนี่ยค่ะก็เป็นสมัยก่อน สองร้อย กว่าปีมาแล้วนะคะ เดินมาด้านหน้าเนี่ยค่ะจะเห็นถนนคนเดินค่ะ ถนนเส้นนี้จะไม่มีรถผ่านนะคะ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยค่ะจะไม่มีประตูเข้าของตึกค่ะ เดินลงไปเนี่ยค่ะมันก็จะไปทะลุที่ถนนคนเดินนะคะ แต่ว่า เรา ถ้าจะทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยมาโบสถ์เนี่ยค่ะ ก็จะต้องเดินอ้อมไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่ง ประตูเข้าเนี่ยค่ะจะอยู่อีกด้านหนึ่ง อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าตามทิศทางพระอาทิตย์หรือว่าอะไรก็ไม่ทราบนะคะ หรือ ในสมัยก่อน ธุรกิจหรือว่าความเจริญอยู่อีกด้านหนึ่งก็เป็นได้ค่ะ แต่ปัจจุบันนี้ ย่านร้านค้าต่างๆจะอยู่ด้านอีกด้านหนึ่ง ซึ่ง เราเข้าใจว่าเป็นด้านหน้าแต่ไม่ใช่นะคะ คือด้านหลัง อันนี้เข้าใจว่าเป็นด้านหลังแต่เป็นด้านหน้าของโบสถ์ค่ะ เราก็จะเข้าไปชมในโบสถ์กันเลยจ้า ตามสไตล์โบสถ์ของชาวเดนมาร์กหรือว่านิกายโปรเตสแตนต์นะคะ
ที่ภายในโบสถ์หน้าตาเป็นแบบนี้จ้ะ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เรียบง่ายไม่ได้มีอะไรวิจิตรพิสดารแต่งอะไรเยอะแยะตะแปะนะคะ
โอ้ สวยมาก
เข้าไปแล้วก็จะรู้สึกถึง ความเงียบสงบ ความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แล้วไม่สามารถที่จะไปกระโตกกระตากโวยวายวิ่งอะไรอย่างนี้นะคะ คือ โดยทั่วไปนะคะที่ นั่งของในโบสถ์นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
Jens Christian, kom tilbage.
ทาสีเรียบๆแบบนี้ค่ะ บ้างก็จะเป็นสีเขียวสีเป็นสีสมัยก่อนนะคะ
Nej.
แต่โบสถ์นี้อาจจะดูสดใสหน่อยนะคะ เป็นสีฟ้าค่ะ ด้วยความสงสัยของเด็กน้อยนะคะ ว่าจะเหมือนกับโบสถ์ที่ตัวเองเคยเข้าไปไหมนะคะ ก็เลยจะเดินเข้าไปข้างในเพื่อจะไปดูตรงจุดที่เขาใช้ทำพิธีศีลจุ่มค่ะ เดือนหน้าเนี่ยเราก็จะได้รับเชิญให้ไปร่วมงานพิธีศีลจุ่มนั่นเอง น้องข้าวก็เลยสนใจนะคะ คุณแม่ก็กลัวว่าน้องข้าวจะเดิน ไปเรื่อยดูนั่นนี่นะคะ ข้างบนเนี่ยค่ะจะเห็นว่ามีออร์แกนแล้วก็มีคนทำงานอยู่ข้างบนนะคะ ซึ่งมีทางขึ้นไปออฟฟิศค่ะ เราก็ไม่ส่งเสียงดังเราเท่านี้เราก็พากันออกไปจ้า
และเราก็เดินกันต่อนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ธรรมชาติ นี่ค่ะ อำเภอที่คุณแม่น้องข้าวอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สูงของอำเภอนะคะ เราก็จะมองเห็นบ้านเรือนนะ ดูค่ะ หน้าโบสถ์ก็จะหน้าตาแบบนี้จ้า Hello everyone, now we stand in front of the church in the town, and not so far from the church is over there high building. You can see that is a hospital. And uh, now I'm standing under the big tree in front of the church, and I would like to show you what I found. สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า เอ่อตอนนี้ก็อยู่หน้าโบสถ์นะคะ แล้วก็บังเอิญบังเอิญว่าหน้าโบสถ์เนี่ยค่ะ มีอะไรที่จะให้ชมเยอะแยะตะแปะเลย ก็คือเห็ดจ้ะเห็ดนี่นี่นี่เห็นไหมคะ คืออ่า เห็ดอะไรมั่งคุณแม่น้องข้าวก็ไม่ทราบนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันจ้า นี่ดอกแรกก็จะเป็น นี่ค่ะ นี่ เห็ดอะไรเนาะโอ้ยแข็งนะคะ แข็งมาก นี่ค่ะเขาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็น่าจะเป็นเห็ดชัมปิญญองสนามหญ้าเนาะ นี่เขาก็มีอยู่หลายดอกนะคะ นี่ค่ะชัมปิญญอง นี่ค่ะ แล้วก็มีเห็ดที่แก่แล้วนะคะ อันเนี้ยหน้าตาคล้ายๆเห็ดผึ้งเลยค่ะ เนี่ย แก่เน่าอยู่เนี่ยค่ะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะคะ ลมแรงด้วยจ้า ลมแรง ลมแรง เรามาดูว่าทำไมคุณแม่น้องข้าวถึงว่าเขาจะเหมือนเห็ดผึ้งคะนี่ค่ะ เพราะว่าเขาหน้าตาอย่างนี้นี่ น่าจะเป็น เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งอะไร เห็ดผึ้งแดงหรือเปล่า ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานอะ นี่ค่ะนี่ น่าจะเป็น เอ่อ ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าหัวแฮชนะคะ แต่ว่ามันเป็นเห็ดผึ้งอะไรล่ะ ไม่รู้อะค่ะ เห็ดผึ้ง เนี่ยมีหนอนกินอยู่ก็ต้องต้องจะกินได้แน่นอน เนี่ยค่ะ แล้วก็ อาจจะเป็นเห็ดผึ้งเหลืองหรือเห็ด นี่ค่ะ แล้วก็มีที่กำลังจะขึ้นมานะคะ นี่นี่เขากำลังจะขึ้นมานี่ อันนี้เราก็แทงดูเนาะว่าเป็นเป็นหน้าตาแบบนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนี่ค่ะ เช่นเดียวกับอันนี้ นี่นี่นี่อันนี้ก็กำลังจะขึ้นมานะคะ เนี่ย อ่อนๆเนี่ยค่ะ อืม มีเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ นี่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่อุ้ยนี่ตูมนะคะ ตูมตูมตูม เห็ดอะไรก็ไม่รู้จ้ะ ก็ว้าว นี่มีเหลืองๆแบบนี้ แต่ไม่ใช่เห็ดมันปูเด้อจ้า เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เหลืองแบบนี้เนี่ย กินได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบนะคะ เขาขึ้นอยู่ที่สนามหญ้าโบสถ์นี้ละจ้า มีเยอะเลยตรงนี้ อ้าว นี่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 อันนี้ ป้าดอันนี้ก็เห็ดอะไรเนี่ย ดำๆอย่างเงี้ย เห็ดผึ้งดำอะไรหรือเปล่าเนาะ นี่ นี่ไม่กล้าจับนะคะ ก็ใช้ โอ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่กล้าจับอ่ะ แล้วก็เขาเหนียวแน่นมากเลยค่ะ เหนียวแน่นมาก นี่จ้า นี่ โอ้ย อันนี้เหมือนเห็ดที่กินได้เลยอะ <laughs> นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ชัดไหมเนี่ย นี่ค่ะ นี่ คือเขา ข้างข้างใต้ดอกเลยนะคะ จะเป็นสีเหลือง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นออกสี สีสนิมแบบนี้ค่ะ แล้วข้างบนหัวดอกก็จะเป็นดำๆค่ะ อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเห็ดอะไรนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายมาให้ชมค่ะ ว้าว ที่กำลังจะขึ้นแบบนี้นะคะ ขึ้นเต็มเลย เหมือนเห็ดถอบเลยพี่น้องจ๋า นี่มันก็ขึ้นมาเป็นแบบตะมุตะมิเหมือนเห็ดถอบบ้านเราเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่นี่เขาจะเรียกว่าฟุก เอ้า มีทากด้วยนะ นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะเนี่ย นี่ อันนี้ด้วยนี่ เหมือนเห็ดถอบเลย นี่นี่นี่ เนาะ เหมือนที่เคยถ่ายแล้วก็เอ่อถ่ายรูปแล้วก็ถามไป คลิปแรกที่ไปเจอในป่าค่ะ เหมือนเลยค่ะ ลมอย่างแรงเลยนะจ๊ะตอนนี้ โอ้โห ตรงนี้ตรงสนามนี้มีเยอะค่ะเห็ดอ่ะ มีเห็ดเยอะ ช่วงค่าเวลานะคะ ค่าเวลารอ หมอฟันค่ะ เพราะเรามากันก่อนเวลาค่ะ เรามาก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมง เราก็เลยต้องรออันนี้ อันนี้อะไรเนาะ อันนี้ก็ใช่จ้า นี่ อันนี้เห็ดอะไรนะ ใช่เนี่ยค่ะ มีเยอะนะ มีหลายดอก อันนี้ก็ใช่ค่ะ นี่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  นี่ เอ้า อันนี้เป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะแล้วนู้น น้องข้าวบอกแม่มาดูตรงนี้ นี่ค่ะ อ่ะแล้วนู้น ฮารุซิดนู้น โอเค งั้นเราไปดูกันตรงนู้นนะคะ บรรยากาศดีมากเลยบ้านสีเหลือง สีที่เขาทาอ่ะ ลองเดินมากันนะคะพี่น้องจ๋า ว้าว นี่เต็มเลยจ้า อ๋อ อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นทางเลยอ่ะ โอ้โห สปอร์เขาแบบเป็นทางแบบนี้นะคะ เด็กน้อยก็รู้สึกแฮปปี้เจอเห็ดเหมือนกับแม่ ค่ะ โอเค ก็เต็มเลยนะคะ ดอกเล็กๆๆๆๆค่ะ สวยมากพี่น้องจ๋า ค่ะ ก็เอาบรรยากาศ ช่วงที่รอคุณหมอนะคะ เมื่อกี้เราก็ไป ไปที่คลินิกเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า มีเด็กที่จะเข้า รับการตรวจเช็คฟันวันนี้เยอะเลย ก็ยังไม่ถึงชื่อเรานะคะ อ่า ชื่อที่ขึ้นมาสิบกว่าชื่อก็ยังไม่ใช่เป็นชื่อของน้องข้าว ก็เลย เราก็เลยต้องออกมากันก่อนค่ะ ตรงนี้ก็มีจ้ะ นี่ ดู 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 อย่างเยอะ รู้สึกว่าเขาจะขึ้นเป็นทางสปอร์นะคะ สปอร์ปลิวไปทางไหนเขาก็จะขึ้นทาง ทางนั้นแหละค่ะ โอเค เด็กน้อยก็ชี้ให้ดูนะคะ ว่ามีเห็ดแม่อะไรประมาณนี้ค่ะ แถวนี้ก็ค่ะ มาโบสถ์ก็เหมือนวัดนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่อยู่ ของบรรพบุรุษ <laughs> สมัยก่อนเขาก็ จะมีฝังศพนะคะ แต่ปัจจุบันนี้มี ตรงที่จุดฝังศพนี้จะมีอยู่แค่ คนที่เป็น พระคริสต์นะคะ ที่ยังเหลืออยู่นะคะ เขาก็ย้ายไปที่อื่นแล้วค่ะ แล้วก็สมัยก่อนเขาก็จะเลือกจุดที่สูงที่สุดนะคะ ที่จะเป็นที่ฝังศพหรือที่บำเพ็ญกิจทางศาสนา ก็ถือว่าเป็นที่สงบที่สุดอยู่ที่สูงที่สุด พระอาทิตย์ขึ้นก็ต้องเห็นเด่นเด่นที่สุดนั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณที่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะ อ่า คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อ คลิปรอหมอฟันนะคะ <laughs> เราพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ติดตามชีวิตความเป็นอยู่ของมาดามบ้านบ้านสืบสานจันทร์มีศิลป์ภาษาถิ่นเรียนง่ายวันจันทร์กินกินสิ่งที่รู้รู้สิ่งที่กินดีไกลใจ อยู่ไทยไทยหลั่นล้าในต่างแดนกับ คุณแม่น้องข้าวนะคะ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์กมีอะไรดีๆ เดี๋ยวเราก็จะ นำเสนอที่นี่ค่ะ ติดตามกันตอนต่อไปจ้า Thank you very much for watching and follow my uh, lifestyle at Thai Charm Denmark สเน่ห์ไทย Denmark. Please subscribe and comment under the video. I will be right back or visit your channels as well. Have a good day. I hope all you guys happy. Bye bye. คึกไหม สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าอยู่กับไทยชามเซนมาสเน่ห์ไทยเดนมาร์กนะคะ Hello everyone. Today it was a very busy day and uh, I was very tired. We we uh, my son and I very tired. We just uh, come home after the city tour with dentist, and then uh, I come uh, I come by Asian shop and get these fish. In Thai we call um, pranin, and another one is this one is pra thap tim. I get both uh, seafood, sea fish, and then the fresh water fish. And just do it easy like uh, deep fry with uh, pepper and salt. Eat together with the dipping and hot warm rice and some veggies. Let's see later how it look like. Look, it look very nice. I get hungry. When we are tired, we are hungry. <laughs> Okay. See, see, see. ปลาทอดนะจ้าพี่น้องจ๋านี่เหลืองอร่ามนะคะ สวยงามอร่ามแท้แดดึงเป็นทั้งนางสาวไทย ทั้งดอกไม้ทั้งอาหารนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกินกับน้ำพริกผักต้มนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันจ้า ก็ได้ทั้งปลานิลปลาทับทิมมาทั้งสองปลาเลยนะคะ เอ่อ หิวนะคะ ก็เลยทำทั้งสองปลาจริงๆแล้วคือต้องทำแค่ปลาเดียวนะคะ คือตัวใดตัวหนึ่งค่ะ แต่นี้ด้วยความหิวมากเลย ก็แบบเลยทำสองตัวเลยนะคะ แล้วก็ อ่า เผื่ออาหารกลางวันให้ลูกด้วยค่ะ พบกันใหม่นะคะ